Have you ever noticed that the world is getting hotter every year, and natural disasters are occurring more frequently? These events are not coincidences, but rather the result of climate change. This change not only affects the environment, but also impacts our economy and way of life. However, we all have a role to play in responding to climate change. The Bangsaen Startup Project is an important step in preparing society to face the changes happening around us. It focuses on developing ideas and innovations that can reduce the impact of climate change and create a sustainable society in the future, while also promoting economic growth. Next, we present the ideas and business ventures of students from BuraphaUniversity in the course of Strategic Management, BuraphaBusinessSchool with 30 teams, all based on the concept of SDG 13, Climate Action.
ปีหนึ่งคนไทยทิ้งขยะพลาสติกถึง 3 ล้านตัน ในบรรดาขยะพลาสติกที่เป็นปัญหาที่สุดเรียกว่า Single Use Plastic เป็นพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง และยังรีไซเคิลไม่ได้อีกด้วย การที่มนุษย์ผลิตใช้พลาสติกจำนวนมากขนาดนี้ เป็นผลเสียแก่สิ่งแวดล้อม และตัวมนุษย์เองในระยะยาว การผลิตพลาสติกสร้างก๊าซเรือนกระจกถึง 400 ล้านตันต่อปี และมีแนวโน้มจะมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้ภาวะโลกร้อนแย่ลง ร้าน Green Life Store เป็นร้านค้าไร้บรรจุภัณฑ์ที่จะช่วยในการลดขยะบรรจุภัณฑ์พลาสติก โดยรูปแบบการให้บริการของร้านจะเป็นการขายสินค้า โดยให้ลูกค้านำขวดหรือบรรจุภัณฑ์มาใส่เอง คอนเซปต์ของร้านก็คือ การลดขยะพลาสติกและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ภายในร้านจะขายน้ำยาต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น แชมพูสระผม น้ำยาล้างจาน สบู่เหลว ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าออร์แกนิกแบรนด์ไทย และยังขายอาหารแห้งที่เป็นธัญพืชต่างๆ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไป ซึ่งลูกค้าก็สามารถนำภาชนะมาใส่เอง หรือหากไม่ได้นำมา ทางร้านก็มีจำหน่ายให้ด้วย โดยขั้นตอนการซื้อก็แค่กดสินค้าที่ต้องการใส่ภาชนะที่เตรียมมา และนำไปชั่งน้ำหนักก่อนนำไปชำระเงิน และในการให้บริการของเราจะใช้ระบบสะสมแต้ม ซึ่งลูกค้าสามารถสะสมได้ผ่านแอปพลิเคชัน LINE ทุกครั้งที่ลูกค้ามาใช้บริการจะได้รับ 1 แต้ม และนี่ก็คือการเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเราเชื่อว่าทุกท่านสามารถมีบทบาทในการร่วมลดขยะบรรจุภัณฑ์ไปด้วยกันนะคะ